สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการแวะชิมริมทางกับผมเฉลิมศักดิ์บุญประคองแล้วนะครับ วันนี้ผมพาท่านมาที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ มาที่สนาม Quick TU ฟุตบอลนะครับที่อยู่ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ อยู่ตรงข้ามกับคณะศิลปศาสตร์นะครับ แล้วมาดูกันว่าภายในสนามฟุตบอล Quick TU นี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวตามผมมาครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่สนามฟุตบอลควิกซียูแล้วนะครับเดี๋ยวมารู้จักกับกรรมการผู้จัดการของสนามควิกซียูครับคุณวนัทพงษ์ชาติปฏิมาพงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณวนัทพงศ์ครับผมอยากให้บอกถึงเล่าประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งสนามฟุตบอลฟุตซอลนี้ครับ
ก็สนามเราอะครับคือ เราก็ได้คือตามจริงอ่ะบริ ทางสนามฟิก
ฮะ
คือเราทำธุรกิจเกี่ยวกับให้สนามบอลให้เช่า
ครับ
มานานตั้งแต่เจ้าแรกๆแล้วคือสนามเนี้ยเป็นสาขาสองของเรา
ครับผม ฮะ
สนามแรกเราอยู่แถวลาดพร้าว
อืม
พอสนามนี้คือเราก็ เหมือนกับว่าคือเราก็มา research หาพื้นที่แล้วก็เห็นว่าตรงเนี้ยสนามฟุตบอลที่แบบได้มาตรฐานจริงๆมันยังน้อย
ครับผม
เราก็เลยเข้ามาติดต่อตอนแรกเราก็ดูพื้นที่โดยรอบนอก
ฮะ
แต่ พอดีก็ได้มีโอกาสได้เข้ามารู้จักกับทางผอ.ของ ศูนย์กีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ถึงอย่าง ฮะก็เลยเป็นจุดตั้ง่
ทานก็เลยแบบว่า มีโครงการจะทำอยู่แล้ว
อืมครับ
ท่านก็เลยงั้นคือก็ให้ทางเราเข้ามาบริหารดีกว่า
ครับ
เราก็เลยได้มาลงทุนแล้วก็เช่าพื้นที่ของมหาลัยทำตรงนี้
เช่าพื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมครับพื้นที่ตรงนี้ครับมันติดกับตรงไหนบ้างที่เผื่อท่านผู้ชมดูแล้วที่จะเข้ามาในสนามของเราเนี่ยครับ
ก็มาไม่ยากครับคือมันถ้าเกิดถามเด็กธรรมศาสตร์ทุกคนก็จะรู้ว่าอยู่ข้างลานพญานาคก็จะรู้เลย
ฮะ บริเวณลานพญานาคแล้วก็อยู่ตรงสถาบันภาษาเนาะที่จุดเด่นๆคณะศิลปศาสตร์
อ่าครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เหมือนภายในสนามฟุตบอลนี่มีเครื่องอำนวยความสะดวกยังไงบ้างครับ
คือพื้นฐานแบบเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกพื้นฐานเรามีอยู่แล้ว
ฮะ
อย่างพวก Wi-Fi หรือพื้นที่นั่งรอเนี่ยคือเราทำค่อนข้างที่จะกว้างขวาง
ครับผม
แต่ที่เราเพิ่มมากกว่าสนามอื่นคือเราก็มีบริการพวกผ้าขนหนูให้ใช้ฟรีสำหรับคนที่มาเตะ
อ๋อผ้าขนหนูนี่ใช้ฟรีเลย
ใช่ครับแล้วก็
ครับผม
เครื่องทำน้ำอุ่น
เครื่องทำน้ำอุ่น
อะไรเงี้ยครับปกติคือถ้าห้องอาบน้ำทั่วไปคือของแต่ของเราคือเรามีน้ำอุ่นให้ด้วย
ฮะ
แล้วก็เรื่องความแรงน้ำนี่คือไม่ คือแรงแน่นอนไม่มีเบา
ครับ เมื่อกี้ผมสักครู่ผมเข้าไปนะครับห้องน้ำดีมากครับท่านผู้ชมครับ ห้องน้ำติดแอร์ครับท่านผู้ชมครับห้องน้ำติดแอร์มีแอร์มีไดอะไรให้ด้วย
ใช่ครับ
ครับทำไมมีแนวคิดอย่างนี้ยครับ
คือตามจริงเรามองว่าสนามเรามันเหมือนนะเหมือนเป็นศูนย์ออกกำลังกายที่แบบเรามองเหมือนเราคือเราให้การบริการ
ฮะ
เราไม่ได้มองว่าเราแค่ให้เช่าแล้วคือคุณมาเช่าคุณก็ไป
ครับผม
คือทุกอย่างเรามองว่าคือมันเป็นการบริการหมด เพราะฉะนั้น
อืม
เราอยากให้คนที่มาเนี่ยเราบริการเขาให้ดี
ครับผม
เราก็เลยตั้งแต่มีเคาน์เตอร์รับ
ฮะ
เป็นสัดส่วน
ฮะ
มีเข้าไปมีห้องแต่งตัว
ครับผม
ห้องน้ำมีแอร์
ฮะ
อาบน้ำเสร็จกลับบ้านไปคือ ก็
สามารถเสร็จที่นี่เลยที่สนามได้ที่เดียว
เหมือนคุณมาฟิตเนสอย่างเงี้ยครับ
สนามที่เดียวแล้วเหมือนเราสนามมันแตกต่างกันยังไงครับจาก โล่งลานโล่งกับที่มีโดมฮะ
อ๋อก็ คือเราทำเพื่อตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่แบบบางคนเขาอยากเตะสนามที่ใหญ่
อ๋อ
กับบางคนที่ถ้าเกิด สนามใหญ่บางคนมันบางทีเขาก็รวมทีมยาก
ครับผม
เราก็มีสนามไซส์เล็ก compact หน่อย
ฮะ ครับผม
ก็ประมาณเป็นไซส์6 ถึง 7 คน
ฮะ
อันนี้ก็จะมีหลังคาก็สามารถเตะได้ตลอดต่อให้ฝนตก
อืม
แต่สำหรับคนที่อยากเตะสนามใหญ่ก็มันจะไม่มีหลังคาเพราะว่าความกว้างมันคือเราต้องการให้มันโปร่ง
อืมครับ
เพราะคนที่เขาอยากวิ่งสนามใหญ่บางทีเขาก็อยากเหมือน feel เหมือนแบบวิ่งเตะสนามหญ้าจริง12คนอะไรเงี้ยครับ
อืมครับแล้วก็ผมเห็นดูเนี่ยฮะรอบๆสนามนะครับจะมีที่นั่งเหมือนไม่ใช่ที่จะมาเล่นกีฬาหรือนักศึกษานะครับท่านผู้ชมครับก็สามารถที่จะเข้ามาใช้ตรงนี้ได้เพราะเราฟรี Wi-Fi
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับนักศึกษามานั่งติวหนังสือครับมาทานกาแฟมาอะไรได้ข่าวว่าภายในศูนย์ของเรานี่สนามฟุตบอลแล้วมีร้านอาหารด้วย
ครับก็เรามีร้านอาหารอย่างชื่อฮอตโตบัน
ฮะ
ฮอตโตบันเนี่ยคือเป็นคือ เหมือนเขาเรียกอะไรเบอร์เกอร์ไต้หวัน
ฮะ
ก็มาเปิดพร้อมๆกับสนามช่วงแรกๆ
อืม
แต่คือตอนนี้แบรนด์เขาก็เขามีหลายสาขา6-7สาขาแล้วครับเขาก็จะจับกลุ่มนักศึกษาไปทุกมหาลัย
อืม
แต่คือของเราเนี่ยเป็นสาขาแรก
ครับผม
ก็ แล้วก็ยังมีร้านกาแฟ
ครับ
ชื่อ B Espresso
ฮะ
ซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาก็เป็นคนที่แบบเหมือนรักในการทำกาแฟจริงๆเขาก็มาเปิดเป็นร้านเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาดูแลเอง
ครับ อืมมาดูเองแล้วก็ได้ข่าวว่าจะมีการเปิดเพิ่มเติมเป็นร้านของอะไรครับ
มีร้านพิซซ่าครับที่ก็คือเป็นร้านพิซซ่าที่เจ้าของเขา เหมือนเขาทำงานกองถ่ายที่อยู่กับดาราอะไรเงี้ยแล้วก็มีดาราคอยโปรโมทไอจีเขาเยอะ
ฮะ โอ
แล้วพอ้ดีเขาไปเจอเด็กกลุ่มนักศึกษาเด็กธรรมศาสตร์ก็แนะนำมาเขาเลยติดต่อเข้ามา
ฮะ ก็จะมาเป็นอีกหนึ่งร้านภายในของสนามฟุตบอลของเรา Flick TU ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือนี่แล้วก็ผมเห็นมีร้านขายเสื้อผ้าด้วย
อ๋อเป็นร้านทำรับทำสกรีนเสื้อทีเชิ้ต
อ๋อ
เพราะว่าทาง มหาลัยเด็กๆเนี่ยพอปีขึ้นปีหนึ่งปีสองจะมีการทำเสื้อทีเชิ้ตขายกัน
อ๋อครับ
ก็คือร้านเขาก็เหมือนมาตั้งเพื่อรับออเดอร์อะไรอยู่ที่นี่
อืม
ก็มีพวกนักศึกษามาทำอยู่เรื่อยๆครับ
ครับแล้วที่ผ่านมานี่เหมือนเราเปิดสนามฟุตซอลมานี่ผมได้ข่าวว่ามี นักเตะทีมชาติดารามายังไงบ้างครับ
ก็คือตามจริงสนามเราเนี่ยมันอยู่ติดกับ main stadium
ครับผม
แล้ว main stadium เขา เหมือนนะคือตอนเนี้ยเป็นเหมือนเป็นทีมเหย้า
ทีมเจ้าของบางกอกกลาส
ของบาง ไม่ใช่ครับแบงคอกยูไนเต็ด
อ๋อของแบงคอกยูไนเต็ด
ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังมีลุ้นแชมป์อะไรเงี้ย
ฮะ
ก็อยู่แย่งอันดับอยู่กับเมืองทอง
ครับผม
ก็มีนักเตะดังๆเยอะ
ฮะ
แล้วเวลา ทีมอื่นที่เขามาเยือนเป็นเมืองทองอะไรเงี้ย
ฮะ
เขามาก็นักเตะเขาก็มาเดินเล่นเดินเพราะของเรามันก็มีสถานที่อะไรเงี้ยครับ
อืมครับแล้วก็มีเห็นมีเซ็นเสื้อเซ็นอะไรไว้ให้เราด้วย
ใช่ครับบางทีก็
เหมือนเป็นของที่ระลึกบางที
ว่าเราก็จะให้เขาเซ็น
อ๋อบางทีเหมือนเราจัดงานทีนึงให้มีการแข่งแมตช์หรืออะไรที่มาใช้สนามของเรา
ใช่ครับ
อาจจะมี มอบเสื้อมอบอะไรเป็นรางวัลให้นะครับแล้วเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานี่ของเรามีโปรยังไงบ้างครับโปรโมชั่นที่จะให้ลูกค้าที่จะมาทาง
ครับ
เช่าสนามฟุตบอลเรา
ตามจริงโปรเราเปลี่ยนทุกเดือนนะครับ
ครับผม
คือโปรเราจะไม่คือเราก็จะเปลี่ยนไปตามแล้วแต่ช่วง
อืม
อย่างช่วงปิดเทอมอย่างเงี้ยครับนักศึกษาน้อยเราก็จะทำโปรลดราคาช่วงนั้นเยอะอะไรเงี้ยครับซึ่งตามจริงอยากให้แนะนำให้แบบ
ครับผม
add ไลน์ของสนามไว้เราจะแจ้งโปรโมชั่นแจ้งอะไรพวกนี้หรือจะสอบถามอะไรเนี่ยคือตรงนั้นมันจะสะดวก
อืม เนี่ยฮะ ช่วงเวลาระยะเวลาที่เราเปิดสนามตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
สนามเราเปิดตั้งแต่9 โมงครับปิดเที่ยงคืน
ฮะ ฮะ
ก็ ช่วงกลางวันคือ ก็ คือตามจริงกลางวันก็ถ้าเกิด ลูกค้าจะ walk in เนี่ยกลางวันเนี่ยได้เลย
อืม
เพราะจะค่อนข้างว่างแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงเย็นก็อยากให้โทรมาแบบจองล่วงหน้านิดหนึ่ง
อืมต้องจองล่วงหน้านะเพราะมันอยู่ในมหาวิทยาลัยด้วยบางทีช่วงสายๆบางทีถ้าอากาศดีผมว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะนะฮะช่วงเช้า
ก็มีครับเรามี academy ด้วย
ๆอ๋อ
ช่วงเสาร์อาทิตย์กลางตอนเช้าก็จะมี academy
ฮะมีอะไร
ก็ใครมีลูกอะไรเงี้ยครับอายุประมาณช่วง8 ปีถึง12
ฮะ
ก็ มาเรียนอะไรเงี้ยเราก็รับสอน
อ๋อมารับสอนด้วยเปิดรับสอนเนี่ยนะครับอยากให้คุณ วนัทพงศ์นะครับฝากถึงท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่นะครับว่าของเรามี เพจอะไรมีไลน์อะไรแล้วก็เบอร์โทรอะไรครับผม
ก็คือตามจริงเรามีช่องทางสื่อสารโซเชียลเกือบทุกช่อง
ครับผม
ทั้ง ไลน์ก็คือ @flictu
อ๋อฮะ
แล้วก็มี Facebook
ครับผม
Fanpage ก็เป็น Flick TU เหมือนกัน
ครับผม
IG ก็ Flick TU
ฮะ
ครับ
แล้วก็ผมอยากให้คุณวนัทพงศ์นี้ฝากเบอร์โทรของเราบ้างเผื่อท่านผู้ชมที่ดูอยู่จะโทรมาจองไว้ซ้อมอะไรช่วงเวลาอย่างนี้ครับ
ครับก็เบอร์ 0871020222 ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเบอร์โทรแล้วก็ทั้งไลน์ทั้งเฟซเราจะขึ้นที่หน้าจอทีวีให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณวนัทพงศ์ชาติปฏิมาพงศ์เป็นอย่างสูงที่ให้เรามาถ่ายรายการครับขอบคุณครับ
ครับ